ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามชมรายการของเราแล้วผมอยากจะบอกว่าวันนี้ด้วยนะครับพรุ่งนี้และมะรืนนี้เหลือเวลาแค่อีกสามวันรวมวันนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
ที่ท่านจะได้พบกับครัวคุณต๋อย
ยก
ยกทัพ
เจอกันที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับลานกิจกรรมชั้น จี นะครับผู้ชม อาหารคาวหวานเนี่ยเรามาจากทุกภาคเลยนะ
เพียบและยังมีครัวคุณต๋อย selected อีกที่สำคัญที่สุดเหลือเวลาแค่สามวันวัน
ยกขึ้นไปเลย ใช่ครับ
ใช่
นี้แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์
อ่าใช่ครับผม
ใช่ไหม
วันนี้ มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อฮือ
เออนั่นอีสานป่ะเรียกว่าอีสานป่ะ
คนละเรื่องแล้วนะฮะคนละเรื่องแล้วนะฮะ
ว่าอีสานป่ะ
คืออย่างนี้ฮะ
โอ้
มันเป็นความสุขจริงๆนะฮะที่ได้มาที่นี่พวกเราทั้งสามคนและก็ทีมงานด้วยขอขอบคุณ
เจ้า
ขอบคุณ
อีกครั้ง
ขอบคุณมากครับ
มากครับ
ขอบคุณจริงๆและที่สำคัญที่สุดเราสัญญาว่าเราจะทำแต่สิ่งที่ดีที่สุดในครัวคุณต๋อยยกทัพในทุกๆที่
ครับ
ครับ
และแน่นอนที่เชียงใหม่เราก็ทำเช่นนั้นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นความอร่อยเราการันตี
ครับ
ความตั้งใจเราการันตี
ครับ
และก็ความมีมิตรมิตรภาพที่ท่านมอบให้กับพวกเราเรารู้สึกซาบซึ้งจริงๆ
ครับ ครับ
คืออย่าง
ขอบคุณจริงๆ
อย่างที่บอกครับอ่าเราตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าคนเราเนี่ยสี่เท้ายังพลาดนักปราชญ์มันรู้พลั้ง
ครับ ครับ
บางทีบางครั้งอาจจะไม่ถูกใจใครต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับ
อะไรก็ตามที่มันผิดพลาดไปทั้งหมดทั้งงานเลยครับขอให้ยกให้โก้คนเดียว
ฮะ
ใช่ครับคนเดียวเลยครับ
นะครับ ครับเอาไปคนเดียวเลยครับ
คนเดียวเลยครับ
อ่าแบ่งแบ่งให้ก็ได้
ผิดพลาดก็ที่คุณไม่ได้ไม่เอาฮะคุณเอาไปเลยคนเดียว
แต่ถ้ามีความดีความ
อ่า
ถูกต้องครับ
ชอบยกให้อ้อได้เลยนะครับผม
ใช่ครับให้ไปเลยครับอ้าวตอนพวกเราไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ได้เหมือนกัน
ครับผมเอา เอาต้องไม่ได้ไม่ได้
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับเรายังเจอกันและที่สำคัญอยากจะบอกอย่างเดียวว่า เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็วันนี้ด้วย ของเราไม่เอากลับนะครับ
เราไม่เอาอะไรกลับครับ
ใช่
ไม่เอากลับ
ไม่เอากลับ
อย่าพลาดอย่าพลาด
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับไปได้เลยอย่าพลาดเราจะทิ้งทั้งหมดไว้ที่นี่เลย
ครับ ครับ
ด้วยความรักจากพวกเราที่มีต่อท่าน
ครับ
ใช่ครับ
และแน่นอนวันนี้เราก็มีความรักอย่างอื่นที่มามอบให้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการรับประทานผลไม้การทานผลไม้นี่จริงๆเมื่อก่อนอยากจะทานตอนไหนก็ได้หิวตอนไหนก็ทานไปไม่เห็นจะเป็นไร
ฮะ
แต่นี่เขามีบอกว่าเอ๊ะการทานผลไม้เนี่ย ให้ถูกเวลามันได้ประโยชน์กว่า
อ๋อมีให้กินเป็นเวลาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
คือคือคือมันจะไม่เป็นโทษกับร่างกายแค่นั้นเอง
อ๋อ
แล้วก็เป็นประโยชน์ไอ้โทษไม่น่าจะมีเยอะหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กว่าไหมถ้ากินผลไม้ถูกเวลา
ใช่ครับ
อ่า
กลุ่มผลไม้ที่มีน้ำเยอะมาเจอที่เป็นกลุ่มๆกันนะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีน้ำเยอะนะครับเช่นแตงโมแก้วมังกรเงี้ย
ครับ
คือ จะช่วยลดความอ้วนที่ดีนะครับควรทานก่อนมื้ออาหารสำหรับกลุ่มนี้นะที่มีน้ำเยอะนะครับเพราะ
อ่า
อ๋อ
ว่า
อะไรก็ตามที่มันผลไม้ที่มันมีน้ำเยอะที่ท่านรู้จักอะนะถ้ามันมีน้ำเยอะเวลาที่ทานก่อนมื้ออาหารมันจะทำให้ช่วย
ใช่ครับ อิ่มท้อง
ใช่
ลดการกินอาหารในมื้อหลักได้นะครับอย่างไรก็ตามครับผลไม้เหล่านี้ก็มีสารที่เป็นกรดนะครับซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้ครับ
ครับ
ทีนี้มาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนี่นี่ได้แก่ส้มสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
อ่า
ในกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร จึงไม่ควรกินขณะท้องว่าง
อืม
อ๋อเหรอ
ท้องว่างห้ามกินนะครับโดยเฉพาะในตอนเช้าเพราะอาจจะกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารอาจทำให้มีอาการปวดท้องได้ครับ
ใช่
อ๋อ
กลุ่มต่อมาครับก็เป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารได้แก่สัปปะรด
มะละกอ
มะละกอกีวีอย่างเงี้ยกลุ่มนี้ครับจะมีเอนไซม์ที่สามารถย่อยสลายโปรตีนในร่างกายได้หากกินในขณะท้องว่างเนี่ยจะทำให้ปวดท้อง
อืม
จึงเหมาะที่จะกินหลังมื้ออาหารสำหรับกลุ่มนี้นะครับเพราะ
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอยากจะเอ้ยหิวอยากจะกินอะไรเพื่อแก้หิวซะหน่อยไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มนี้กินเข้าไปแล้วไม่ดีกับท่าน
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อย่า อย่า
หิวนะหิวไม่มีอะไรจะกินแล้วกินกลายเป็นทำให้ท่านปวด
อา
ปวด
ท้องได้
ใช่ให้กินหลังอาหารเนาะ
ท้องเลย
ใช่
คือต้องกินหลังอาหารเพราะว่าเขาจะไปช่วยให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับ
แต่นี่
อ๋อ
กลุ่มนี้
พอเกิดว่าอะไรหิวขึ้นมาจริงๆอ่ะเกิดอยากจะกินผลไม้ก็กินผลไม้ที่มันมีฤทธิ์กลาง
สบายๆไม่ค่อยระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารมากนักนะครับ
มันคือ
คือเหมาะที่จะกินก่อนมื้ออาหารแล้วก็
อืม
ครับ
เป็นตัวช่วยลดน้ำหนักได้สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะ
รสกลางเขาเรียกรสกลางเช่น
ผลไม้ก็มีฝรั่ง
นี่
อา
องุ่นแอปเปิ้ลกล้วยอันนี้ทานได้ทั้งวันเลยนะ
อืม ทานได้เลย
อ๋อ
เพราะจัดว่าเป็นอาหารว่างครับ
ครับ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการกินผลไม้ก็คือตอนเช้าถึงเที่ยงครับเพราะว่าท้องของเรายังว่างอยู่ระบบทางเดินอาหารสามารถเผาผลาญน้ำตาลในผลไม้ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ใช่
และร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินและก็แร่ธาตุได้เป็นอย่างเต็มที่เลยครับผู้ชมครับ เวลานะควรกินก่อนอาหารเนี่ยประมาณสักสามสิบนาทีและหลังอาหารหนึ่งชั่วโมงครับ
นั่น
เพื่อให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ
อืม
และไม่ควรกินผลไม้ก่อนนอน
ใช่
เพราะจะไปรบกวนระบบการย่อยอาหารส่วนผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารหรือมีกรดในกระเพาะอาหารมากนะครับเป็นกรดไหลย้อน ไม่แนะนำให้กินผลไม้ก่อนอาหารหรือในขณะท้องว่างเพราะคุณอาจจะแสบท้องได้ครับนี่เอามาฝากกัน
ไม่น่า ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวนี้คนเวลาที่เราไปเรียกเขาทานผลไม้แล้วเขาจะพูดกับเราบอกว่าไม่เอาไม่เอาเขาเป็นกรดไหลย้อนเราฟังแล้วเรางง แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ใช่
มันกลายเป็นว่าจากการศึกษาแบบ
กินไม่ได้อะ
ใช่ๆ
ใหม่ขึ้นมา
ๆ
ถ้าท่านอยากลดความอ้วน ทั้งหมดที่ท่านมองมองอยู่ตรงนี้มันมีส่วนหนึ่งอันนี้ที่นี่อันนี้เจ๋งเป้งจริง
ครับ ฝรั่งเนี่ย
ฝรั่ง ท่านกินฝรั่งไปสักสามลูกก่อนอาหารท่านจะกินอาหารได้สักเท่าไหร่
โอ้โหไม่ไหวลูกเดียวก็
นั่นล่ะไม่ไม่นี่พูดพูดถึงคนลดความอ้วน
ลูกเดียวก็ป้อแป้แล้วอ่ะ ครับ
และกินไปสามลูกไม่พอมันยังต้องกินก่อนครึ่งชั่วโมงด้วย
ใช่ครับใช่
ประมาณ สามลูกเสร็จยังไม่ชัวร์กินกล้วยต่ออีกสักใบ
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวท่านจะกินข้าวได้สักกี่คำ
อืม
ผมพูดถึงคนจะลดอาหารเพราะฉะนั้นจริงๆไปดูเลยวิธีการที่เขาทำอะไรให้ท่านเอาผักทั้งหมดผักนี้เขาดูมาแล้วครับว่าอะไรมีประโยชน์มีโทษแค่ไหนแต่ที่มีประโยชน์สุดๆคือครัวคุณต๋อย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ยก
ยกทัพวันนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับสามวันสุดท้ายที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตลานกิจกรรมชั้น
ยกทัพ
จี ครับคุณผู้ชม
เจอกันที่นั่น
ครับ บอกเลยว่ารวบรวมอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายจากทั่วทุกประ อ่า จากทั่วทุกที่ในประเทศไทยนะฮะ
ขอจูนหัวหน่อยครับทั่วทุกที่และยังมี
จากทั่วทุกที่ในประเทศไทยนะฮะภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคตะวันตกภาคกลางมีหมดฮะ
และยังมี
ครับ
ยังมีครัวตัดเสื้อเต้นด้วย
ครัวคุณต๋อย selected อีก
ใช่ครับ
ครับผม
อ่า
ครับผมอย่าพลาดนะครับเจอกันที่นั่น
ครับ
และเราสามคนก็คงจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
นะครับเพราะไปไปมาๆอัดเทปอย่างนี้ก็เหนื่อยมาก
ครับ
นะครับยังไงก็ตาม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่แ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ละชาวจังหวัดใกล้เคียงขอบคุณจริงๆครับพักตอนนี้สักครู่พบเสียงน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ คากิคลุกฝุ่นครับ มันบ้านบ้านมากๆคือรถแบบนี้พูดคำหนึ่งก็แล้วกันมันเป็นรถที่หาไม่ได้ในกรุงเทพ
พริกหอมมากเลยอ่ะ
มันกลุ่นอยู่ในปาก
มั่นใจเปล่า
มั่นใจครับ
ดีไหม
ครับผม
ครัวคุณต๋อย